อ้าวเฮ้สวัสดีคนไทยที่กินลำไยจากข้างทางที่ขอถ่ายข้าวหนุนที่ผู้คนจนเดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าสภาที่มีคนป้าเตียยืนดูไปกระชา โอ้โห วันนี้ก็อยู่ในเกมเดิมครับBlockmanGo นั่นเอง พี่น้องวันนี้เป็นคลิปที่ผมแบบมาทำเกี่ยวกับการสอนมือใหม่นะครับ พี่น้อง <coughs> แล้วถามว่าทำไมผมถึงต้องมาสอนครับ ด้วยความที่แบบ ตอนที่กูเล่นไปเล่นมาเจอพวกแบบคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นเล่นไม่ค่อยเก่ง แม้เขาจะดูคลิปกูส่วนบางคนจะดูคลิปกูก็เถอะแต่บางคนก็ยังเล่นไม่เก่งอยู่ดี ผมไม่คิดว่าจะมาสอนแบบให้เขาเข้าใจการเล่นเกมของผมในแบบผม อันนี้คือแบบ คือสอนมือใหม่นะไม่สอนมือเก่าใครเก่งๆก็ไม่ต้องเอาไปเลียนแบบก็ได้ครับ แต่นี่คือการแนะนำและแบบการช่วยเหลือแบบ สับมือใหม่ครับ ไปปรับใช้กับตัวเองได้นะครับงั้นสมมติว่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย พี่น้องการเล่นแบบแรกของผมนะคือผมจะแบบต้องทำอยู่แล้วครับกดสุ่มของ คือวันนี้ก็จะสุภาพเป็นพิเศษสุภาพพิเศษคนอย่างกูนะ คือการเล่นที่แนะนำตอนแรกนะคือ ไม่ควรฟาร์มเยอะ ใช่ไม่ควรฟาร์มเยอะครับการเล่นที่ดีเอาไม่ควรฟาร์มเยอะส่วน step การเล่นน่ะก็อยู่แล้วแต่คนครับ เรื่องการฟาร์มเยอะถามว่าทำไมถึงแบบห้ามฟาร์มเยอะเกินไป คือตอนต้นน่ะสมมติคุณฟาร์มเยอะไปนะเว้ยมันจะแย่งของกันทำให้คนแล้วแต่คนอ่ะจะไม่ค่อยเกิดเว้ย ทำให้เราควรฟาร์มให้แค่พอเพียงแล้วก็ค่อยแบบไปหาของจากการฆ่าคนก็ได้มันจะดีกว่าเยอะ คือต้องแบบอยู่ที่ฝีมือนิดนึง แล้วก็คือถ้าเป็น patch ก่อนนะคือแนะนำให้แบบไปเอาเพชรก่อนเพื่ออัพเกราะแล้วค่อยมากลางแต่นี่คือแบบด้วยเป็น patch นี้แบบมันแบบจะพูดจะ ลองมาเอา emerald ก่อนได้เลยครับ แล้วก็ปรับตาม patch ไปว่า patch ไหนเพื่อควรมาเอา emerald ก่อน patch ไหนควรเอาเพชรก่อน แต่ patch นี้ผมเอา emerald ก่อนครับเพราะจากที่หนึ่งก็มั่นใจฝีมือครับ จากคราวนี้พอปุ๊บมาถึงตรงกลางได้พอฟาร์มของอ่ะสมมุตินะ เนี่ยซึ่งแบบนี้แบบผมแล้วเราก็ควรแบบยื้อไปก่อนยื้อดูไปก่อนสมมติว่าแบบมีใครมากลางอย่างเงี้ย คือตอนแรกอย่าเพิ่งรีบไปบุกครับคือแนะนำให้แบบฟาร์มของให้มันแบบ คือแบบการรีบไปบุกมันก็ไม่ค่อยดีถ้าคุณแบบไม่แน่นอนแบบยังไม่เก่งพอครับ เราควรดูไปก่อนว่าแบบนี้มันดีก่อนไหมแล้ว เล็งไว้ก่อนไม่ใช่แบบรีบพาไปไฟเดียวเปิดปุ๊บนั่นแหละหลับสบายไปไม่กลับดับไม่ตื่นฟื้นไม่มีอันนั้นเราไม่ทำนะครับ อันนี้เราแบบยึดตรงกลางไปก่อน แล้วพอยึดตรงกลางได้สักพักหนึ่งอะแบบคิดว่า เราแบบ emerald มันแบบเริ่มแบบช้าแล้วรู้สึกแบบมันไปทำอย่างอื่นดีกว่าเราก็ค่อยกลับไปบ้านครับแล้วก็ไปฟาร์มจุดเพชรต่อ อันนี้คือแนะนำการเล่นนะครับคือการฟาร์มเพชรอะเพื่อเอามาอัพเกราะให้เราแบบหนาขึ้น เนี่ยสมมติเจอศัตรูเนี้ย คือเนี้ยแบบให้เอา emerald ไปก่อนเอาแบบเอาให้ได้เกราะเพชรทั้งตัวก่อนก็ได้หรือไม่ก็ไปฟาร์มเพชรก่อนก็ได้คือแต่ถ้าใครแบบเล่นเกมไวๆก็ เอาแค่กางเกงกับรองเท้าก็เพียงพอแล้วก็ไปใส่เลยครับ ส่วนหน้านี้มันก็จะสอนไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เพราะด้วยความที่เพชรไม่อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยไทยกูต้องฟาร์มจุดได้น้อยมาก ส่วนเรื่องแบบการเล่นนะเกือบแล้วแต่คนมี step แบบต่อสู้ต่างกันครับ แต่ส่วนใหญ่คนไทยนะที่เล่นในโทรศัพท์จะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของการเล่น และเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการสู้ นั่นคือการไม่ค่อยหมุนหน้าการตีครับ แต่ว่าการไม่หมุนใต้คือยังไงครับแบบ คือคนส่วนใหญ่จะชอบแบบทำหน้าตรงๆอย่างนี้ แล้วก็ขยับแบบนี้ขยับแบบนี้แล้วก็ตีตีตี มันไม่ค่อยดีครับ คือมันเมื่อการแบบเอาหมัดแบบหมัดต่อหมัดแบบชนกันนะครับ แบบนั้นอะ คือแบบถ้าใครแบบมีดูดเลือดเหนือกว่าก็ได้เปรียบไป เพราะถึงแม้เราจะทำแบบนั้นอะมันก็หลบได้น้อยครับ คือทางที่เราควรแบบ ต้องแบบจุกมากกว่านะครับ เราต้องใช้นิ้วการหมุนมากกว่านั้นครับ แต่ด้วยความที่แบบเป็นโทรศัพท์ไงครับมันจะหมุนไม่ค่อยเต็มที่เท่ากับคอม คือคนที่เล่นในคอมอะมันจะได้เปรียบกว่าตรงที่การหมุนของมันแบบมันเต็มที่กว่าไงครับ โอ้โห แล้วก็ เราควรหมุนให้เต็มที่ครับ แล้วก็คนก็บอกว่า เอ้ย พี่ก็เล่น step แบบ3นิ้วก็ได้แบบใช้นิ้วชี้อะคอยเลื่อนแล้วคอย นี่ใช้นิ้วโป้งคอย เลื่อนก็ใช้นิ้วชี้ก็กดตีอะแบบนั้นอะคือมันก็ได้ครับ แต่คือจะพูดแบบมันกดไม่ค่อยเต็มที่ครับ มันทำให้เราแบบ คือนิ้วชี้อะมันไม่ใช่นิ้วที่ส่วนใหญ่เราใช้การกดตีอยู่แล้วไงครับเราใช้นิ้วโป้ง ทำให้ต้องฝึกนิ้วโป้งหน่อยแบบไปฝึกเลื่อนแบบเนี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ตึงว่ะ ตึงมือชิบหาย น้องสาวตีพี่เก่งเหลือเกิน คือจากนิ้วชี้มันก็ใช้ได้ครับ แต่แค่คือแบบมันจะกดไม่เต็มที่แบบอยากให้แนะนำให้ใช้นิ้วโป้งแบบเลื่อนเก่งๆมากกว่าครับ อ๋อเหี้ยกูลืมไปกูอยู่สีแดง เออ เอา จำก็ไป แล้วก็เวลาเล่นอ่ะ คือคุณอยากขี้งกของเกินไปเวลาเล่นอ่ะแนะนำนะ คือคุณควรแชร์ของให้แบบพอๆกันในทั้งทีมอยู่ไว้สับไอ้พวกเทียบมันเล่นเป็นภาระทีมนะก็ไม่ต้องแชร์หรอก วันนี้แบบมีสาระแบบนิดนึง แบบเนี่ยคือกูแบบจริงจังก็ได้ แต่คือไม่ได้ไงคือแบบจะสอนแบบไปด้วยแล้วก็แบบพูดไปด้วยเนี้ยแทบขี้เกียจเดินเกมอะ คืออันเนี้ยก็ฟาร์มเพชรไปครับ แย่งเพชรหาจังหวะเอาเพชรตีศัตรู วันนี้ฟาร์มเพชรครับ อันนี้คือแบบผมเล่นแบบ คือ step ของผมแบบจะพูดแบบมันเอาไว้แบบเผื่อแน่นอนอะ แต่ถ้าคุณโดนขุดเตียงไว้ก่อน แนะนำให้คุณเดินไปทางรอบแถวเพชร คือยังไงแบบสมมติเป็นหน้าตรงอื่นที่แบบเพชรเป็นอยู่ตรงข้างๆอะอยู่ตรงข้างไม่อยู่ตรงเนี้ย คือให้คุณวิ่งไปตรงแถวนั้น ไม่ต้องไปกลับไปบ้านครับ เพราะจุดบ้านเป็นจุดที่แบบคือคุณฟาร์มเด็กแน่ แต่คุณแบบ อาจจะโดนดักกระทืบอะครับ แต่สำหรับใครบางคนที่คิดว่ามั่นใจในฝีมือแล้วพอมีของอยู่อะที่พอกลับไปบ้านแป๊บเดียวได้ มันก็ไปได้ครับแต่ก็ต้องระวังด้วย ส่วนเรื่องการกันเตียงเราไม่ควรกันหนาเกินไปเพราะจากแบบสมมุติเป็นไหนแบบเทียบ ไม่ใช่ต่างเนี้ยคือเราไม่ควรกันแบบหนาเกินไปเพราะแบบมันจะเสียพื้นที่ในการเดินครับแบบสมมติเตียงอยู่เนี้ยมันจะอย่าไปกันเยอะมันจะเสียพื้นที่ในการเดินแล้วพอศัตรูมาบุกอ่ะมันก็แค่บึ้มข้างๆแล้วแบบคันนี้เราก็วิ่งไปตีมันยาก มันให้แบบไอ้คือมันจะการเตียงยากถ้าแบบเรากันหนาไปแนะนำให้กันแบบบล็อกด้วยหนาดีกว่าแล้วก็ให้คนสักคนหนึ่งแบบคอยยืนดูอะว่ามันเนี้ยถ้าเล่นกันเป็นทีมนะอันนี้คือแบบเล่นแบบเป็นทีมอะ ตอนนี้เราผมแบบเริ่มแบบเล่นได้เขาจากของแบบมันก็เริ่มพร้อมแบบฟูลแล้ว สมมติของเนี้ยคุณแบบไม่ต้องไปกลัวครับสมมติเจอไอ้พวกนั่งแบบเนี้ยแบบไม่ต้องไปกลัวครับถ้าเสร็จมันไม่ผิวไหวเนื้อไฟน้ำแบบไม่ได้รำเก่งไทยเก๊กไอ้พวกนั้นไม่ต้องกลัวครับ ให้คุณเข้าไปครับ เนี่ยป่ะครับไม่ต้องกลัวครับแค่ตอดมันไปครับตอดไปหาจังหวะก็ค่อยหาจังหวะบุกเข้าไปเตียงมันก็ค่อยขุดครับ เพราะไงมันก็ทำมาไม่ได้ครับเพราะเนื่องจากเราเอชาร์จก่อนแล้วไง นี่คือเราก็สามารถทำในคลิปนี้ถึงมันสอนเพราะจากแบบ ก็บอกไปแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือมีน้องมาขอครับก็แบบทำให้ความต้องการของเด็กๆส่วนเรื่องคลิปพูดของการ <laughs> เล่นกับพูดตามอ่ะคือผมยังไม่ได้ทำนะเพราะคือช่วงนี้ มันไม่ค่อยว่างการทำ อันนี้เวลาไม่ค่อยเอื้อมหน่วยเท่าไหร่การทำคลิปเล่นกับพูดตามอ่ะ เราไม่ต้องคือไม่ต้องกลัวนะครับคือถ้ามันมาเนี่ยก็ เอ้าไอ้เหี้ยกดบล็อกไม่ติดเฉย เกาะแม่งหน้าจังวะ กดไม่ค่อยติดเลย ติด โอเคคือจะไม่ค่อยพูดมากคืออยากแบบจะสอนไปด้วยครับเล่นไปด้วย เห็นปะครับเล่นแบบนี้ครับเล่นแบบนี้เราก็ชนะครับคือคลิปนี้จะสอนไม่เยอะมาก คือจะสอนแบบ step เบื้องต้นของการเล่นครับ คือแนะนำไปแล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปตามแบบการเล่นครับ แล้วก็สับพวกรุนดูนแบบไม่ค่อยเก่งก็ควรแล้วก็ส่วนเรื่องการจัดดูนเดี๋ยวค่อยไปสอนอีกที คือถ้าเล่นตอนนี้เสร็จปุ๊บก็จะไปสอนเรื่องการจัดดูนต่อครับ คือให้แบบเข้าใจดูนเบื้องต้นของการเล่นก่อน แล้วก็แนะนำครับ แต่แนะนำไม่ค่อยได้มากครับเพราะด้วยความที่แบบ กูไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่แบบโอ้โหหลวงปู่ ผู้ฝึกวิชาขนาดฉลาด IQ 200ทำให้อาจจะสอนไม่เต็มที่แบบอาจจะแบบเข้าใจยากนิดนึง เพราะปกติใครฟังกูก็ฟังกูไม่ค่อยเข้าใจ ปกติใครฟังกูก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก โอเคให้เพื่อนเดี๋ยว โอเคเกมแบบนั้น ส่วนถ้าใครเจอไอ้พวกแบบหุ่นแน็กตายแบบอยู่ตรงเนี้ยคือแบบไม่แนะนำนะครับห้ามไปตีครับให้ถ้าคุณยืนดูไปก่อน ให้คุณยืนดูไปก่อนอย่าไม่แบบถ้าขี้เกียจแบบยืนเฝ้าอ่ะก็ใช้กับระเบิดเพชรครับ วางไว้ประมาณเนี้ยประมาณนี้ คือถ้าศัตรูมันกลับมาปุ๊บมันก็จะโดนไอ้นี่แต่ทำ damage ต่อลงไป แล้วจากนั้นก็ค่อยแบบแต่ถ้าอยู่ใกล้ค่อยกลับมาฆ่ามันก็ได้เหมือนกันครับเพราะงั้นศัตรูก็หนีไม่ทันหรอก นี่ครับไปปรับชนะง่ายครับเพราะเนี่ยแบบเราเตรียมแผนไว้แล้วเราแบบ ฟาร์มตั้งแต่ต้นแล้วศัตรูแบบมันไม่มากดกลางเองครับ คือการเล่น BlockmanGo บางคนอาจคิดว่า เล่นแค่นี้วัดแค่ rune เท่านั้นไม่มีอะไรมากสี่มือก็ต้องเอาแค่กลางๆขอให้ rune เทพก็พอแต่จริงไม่ใช่มันต้องมีมากนะครับคือเราต้องมีการ step แล้วก็การวิเคราะห์ด้วยครับ บางคนมันแบบพึ่งแค่ rune ไงครับแบบพึ่งแค่ rune สี่มือตัวเองอะพอไปเจอพวกเทียบมันพึ่งในสมองตัวเองอะ นั่นแหละเสียเปรียบเลย อย่างผมเนี่ยสมมติว่าคุณอะแบบมี rune ดูดเลือดแบบโหแบบดูดทีตีทีเลือดเต็มหลอดนั้นอะ คือมันก็แก้ทางได้โดยระเบิดระเบิดเพชรเนี่ย คือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แนะนำในการต้องแบบแก้ทางไอ้พวกแบบนาๆทนมือทนตีน เพราะคือ damage มันก็ รู้กันอยู่ ไปดูคลิปนั้นได้ หลายคลิปเลยอะใช้กำราบหลายคน คือระเบิดเพชรนี่เป็นสุดยอดมหาประภัยแบบมหาอะไรอะเฮีย คือด้วยความที่แบบคือ damage ของทำใส่นะคือแบบถ้าแบบโดนลูกเดียวมันก็เบา แต่ถ้าโดนหลายลูกอะร่วงทุกศพ ไม่มีใครออกไม่ร่วงอะไม่ร่วงนี่คือมึงเปิดโปรแล้ว คือเกมนี้ก็นะครับเราค่อยไปสอนเรื่องการจับ rune ต่อครับกี่เทียวะ11 นาทีการพูดมากของกูโอ้โห พอมีสาทีอย่างนานเลยพอกูยังแบบจริงจังปุ๊บพูดไม่ค่อยมากนั่นแหละโอ้โห แป๊บเดียว แต่เนี้ยกูพูดมากกูก็ แต่จริงก็พูดมากแทบทุกคลิปแหละ ต้องไปเสียหรอก ส่วนเรื่อง step การเล่นแบบว่าจะเล่นยังไงแบบคือไปดูช่องของพี่ดีมนะครับพี่ดีมเนี่ย คุณดีมอ่ะ ถ้าใครรู้จักดีมก็ไปดูมาแปลว่าไม่เคยรู้จักไอ้คนที่มาครับเก่งๆ ไปดู step แล้วเอามาปรับใช้ BlockmanGo ได้ครับ แต่คือบาง step ยังใช้กับ BlockmanGo ไม่ได้เพราะแบบ BlockmanGo มันก็ไม่ใช่เกม Minecraft ไงครับ งั้นตัดไปช่วง สอนการจัด rune โอเค คือตอนนี้ก็อยู่มาหน้าตรงไอ้นี่ครับหน้าปกติครับ ก่อนเข้าเล่นเกม คือการจัด rune ใครก็น่าจะรู้อยู่ครับว่าคือแบบแต่คือจะมาสอนกับ rune เบื้องต้นอันนี้คือแบบ ส่วน rune หาได้จากไหนจากกล่องครับกล่องเวรมหาลัยที่แบบชอบสุ่มแล้วได้แต่ของเกลือ โอเคอันนี้ก็รู้อยู่ว่ามันคือของเกลือ ส่วนการจับ rune สิ่งที่ผมแนะนำนะครับคือ ไอ้ rune สีแดงถ้าแบบตอนต้นนะคือไม่ จะไม่ค่อยมี rune ดูดเลือด คือตอนต้นอะให้ใส่ดูดเลือดให้ประมาณแค่เวล1 3 เม็ดพอ และอันเนี้ยใส่1เม็ดนี่หรือไม่ก็2เม็ดแต่ถ้าใครเจอนะ แล้วตอนต้นนะถ้าใจผิดมันจะไอ้นี่แถมไอ้นี่ดูดเลือดไอ้นี่ดาบ พวก damage ดาบเวทสักอย่างอ่ะพวกนี่ กดผิดอีชิบหาย เผื่อไปสุ่มเฉยคือมันได้นี้มาให้แนะนำให้ใส่1เม็ดหรือไม่ก็2เม็ด แล้วก็มาใส่นี่ครับ อันนี้เพิ่มอันนี้ คืออันนี้มันช่วยการแบบสู้ต่อต้นครับ ให้ใส่แบบนี้ครับจับดูแบบนี้ คืออันนี้คือการแนะนำครับ แล้วก็พอเล่นเก่งปุ๊บมี rune เทพก็ค่อยจับแบบผมก็ได้ครับ แต่แบบผมแบบคือแบบจะพูดแบบมันเป็น rune เก่าๆครับ rune ไม่ค่อยเทพ คือแนะนำนะ คือถ้าดูดเลือดอะครับ ให้จัดเอาดูดเลือดให้ถึงแบบแค่ประมาณ2%ของการดูดก็พอครับ แบบ2ใช่ป่ะเห็นตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับคำว่าดูดเลือด ไอ้ตัวเนี้ยให้เป็น20พอครับ เพราะคือ20อะมันจะนับรวมเลือดครับนั่นคือแบบ ตัดตัวหลังออกไปนั่นคือเลือดที่เราดูดได้มา นั่นคือสมมติ20ปุ๊บมันก็ได้มา2หน่วยของการตีครั้งหนึ่ง ของผมก็จะตีนี่13ใช่ป่ะครับ มันก็จะไอ้นี่1.3ของเลือดที่เราตี ไอ้คือสมมติตี3ครั้งเราก็จะเด้งเลือดเกือบนี่ตี3ครั้งปุ๊บเด้งเลือด2หน่วย ไอ้รอบที่3นะคือเด้งมา3หน่วยเอ้ย2หน่วยเลย แบบนี้ แล้วก็อันนี้เราก็ใส่มาเพื่อแบบไว้ burst ครับไว้ burst ส่วนนี้แล้วก็นี่ไว้รับตีน ฟื้นฟูนิดนึงคืออาจจะใส่อันนี้แบบทุกเม็ดเลยก็ได้ แต่คือแบบผมใส่นี้มาเพื่อไว้ฟื้นฟูไว้วิ่งหนีครับ เพราะ คือถ้าคุณแบบจะพูดแบบบางครั้งที่เราเผลอพลาดแล้วแม่งคือเลือดเราแบบ เลือดเรากระติ๊ดเดียวเอาใช้อันนี้เป็นตัวช่วยได้ครับ แต่คือ อันนี้คือดูผมไม่ค่อยเทพครับท้ายแบบ ท้ายแบบ damage มันรับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วน rune เหลืองแน่นอนครับ ค่าศัตรูเด้งเลือดครับ 20% 20 AP คืออันนี้เป็นสิ่งที่ บอกให้คำเดียว คุณจะจัดยังไงก็ได้ แต่อันนี้ต้องใส่ทุกเม็ด ทุก rune อะต้องมีอันเนี้ยใส่ทุกเม็ด เพราะคือเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากครับ คือเมื่อมันฆ่าศัตรูได้ปุ๊บ มันจะทำให้เอาแบบเลือดเด้งอะ20เป็นสิ่งที่เราบอกคนเดียว คือถ้าไม่จัดแบบนี้คือแบบ สู้ยากครับ เพราะเวลาสู้แบบเวลาคุณโดนรุมเยอะๆเนี่ยไอ้นี่จะเป็นตัวช่วยการให้คุณมีโอกาสพลิกการสู้ครับ อย่างผมเนี่ยก็มีแค่ 40% 40% นั่นคือ มีโอกาส 40% ในการนี่ครับได้ของ แบบได้เลือดเพิ่มกลับมาครับ ส่วนอันนี้ก็ตัดตามใจครับ ถ้าแบบใครที่เป็นสายแบบผมแบบสายแบบดาบเหล็กกับไอ้นี่บล็อกไม่กี่บล็อกก็ไปกลางไงครับ ก็เอาแบบผมเลยครับ เพราะผมจะเน้นไปทางเหล็กกับไอ้เนี่ยเหล็กกับทองนิดนึง ส่วนก็มีแค่ขวานกับไอ้นี่ครับ pickaxe ส่วนกรรไกรผมคายทิ้งแล้วไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ อันนี้คือแบบการแนะนำ rune ครับ ส่วนเบื้องต้นแล้วแต่อาจารย์มันก็แล้วแต่คุณครับแล้วแต่การปรับเล่นของคุณครับ ส่วนผมมันก็เป็นแบบนี้ครับ คือใครจะไปทำตามก็ได้ครับแล้วแต่ครับเพราะแบบ มันก็ใช้ได้ครับเพราะผมแบบเหมือนที่ผมเล่นทุกครั้งครับผมใช้แบบนี้ครับใช้เซ็กนี้ทุกครั้งเลยมันก็ work มันไม่ใช่ไม่ work มัน work ครับ แค่คุณอาจจะดูดไม่นานเพราะจาก แต่เจมันก็อยู่ที่ rune ครับถ้า rune ใครดีมันก็จะเทพตามครับแล้วก็ยิ่งมีฝีมือที่ดีสมองที่ฉลาด มันก็พาให้คุณแบบเก่งเวอร์บางอันนี้ ส่วนว่าคลิปนี้ก็สอนมาถึงแบบไอ้15ทีเรียบร้อยครับนี่เรามันก็ถึงในช่วงเวลาที่ต้องแบบจากลาครับคุณผู้ชม คุยเหี้ยพูดเหมือนกูจะไปตายเลย คือต้องขอบคุณผู้ชมทั้ง800กว่าคนที่แบบติดตามมาถึงตอนนี้ครับนั่นคือแบบ ขอบคุณมากนะครับ คือแบบเฮียนับวันก็รู้สึกดีใจอะแบบมีน้องๆมาหลายคนมีพี่ๆมีน้องๆมีแบบ คนหลายคนแบบนับถือเนี่ยบอกว่าพี่โอ้พี่เล่นเก่งจังไก่จังโอ้โห1-1ได้ไหมครับ ไอ้ส่วน1-1เนี่ยคือแบบก็หลายคนนะที่ท้า1-1ก็เล่น1-1ไปแล้ว ก็เหมือนในคลิปครับโดนตบ <laughs> ใครอะรู้กันอยู่กูไง สุว่าคลิปนี้ช่วงเวลานี้อีกไม่กี่ทีนี้ ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ครับผู้ชมแล้วผู้ชมที่ดูถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมครับให้เพื่อนท่านกลับมาจาก ไปเที่ยวไปมหานครไปหาเหวอะไรสักอย่างไปกระโดดน้ำ ดูปะการังไปซักผ้า นี่ขัดพื้นขอให้กลับมาหยิบโทรศัพท์และกดตามช่องผมด้วยครับ อ้าว โอเคน้องพี่ทำคลิปเสร็จแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชม